ฮ่าวิดีโอที่สองแล้ว <laughs> ที่เราอยู่กับงาน เอ้ยไม่ใช่งาน ที่เราอยู่กับแมปที่สมจริงที่สุดและคุ้มราคาเงินที่สุดนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคนะท่านผู้ชมอะไรของมึงวะเนี่ยเฮ้ย <laughs> โอเควิดีโอนี้นะท่านผู้ชมผมจะพาท่านผู้ชมสำรวจถ้ำแล้วก็ซื้อเอ่อของจากร้านค้าดูนะว่าจะเป็นยังไงครับ อันนี้หินอันนี้น่าจะไม่สามารถที่จะตักได้นะเฮ้ยมีบันไดขึ้นด้วย โคตรดีดูเป็นแมปที่โคตรดีแล้วสวย มากๆครับท่านผู้ชมตั้งแต่ผมเล่น มาก็คือแมปนี้แหละแล้วก็รองลงมาก็เป็น ดี แอล ซี ของเกมฟาร์มนะครับ โคตรสวยเดี๋ยววันนี้วิดีโอนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาสำรวจถ้ำเนาะวิดีโอที่แล้วเราพาเข้าเกมครั้งแรกแล้วก็พาดูวิดีโอเปิดตัวนะครับแล้วก็เอ่อมาดู เอ่อเดี๋ยวพาดูถ้ำเนาะวิดีโอนี้เนาะ มาอันนี้ก็จะเป็นหินนะครับแล้วก็เดี๋ยวข้างหน้านี้จะเป็นถ้ำนะท่านผู้ชม มีถ้ำด้วยนะ อ่าผมพาเดินเข้าไปนะครับ ฮะมันใช่เหรอวะ มันมีถ้ำด้วยนะเอาไม่อันนี้ไม่ใช่ถ้ำเหรอ โอ้ยบ้าผมพูดอย่างดี ผมพูดไปอย่างดี เอ้า ทำไมไม่ใช่ถ้ำอ่ะ ไม่มันมีถ้ำจริงๆมันมีถ้ำผมก็เปิดดูให้ดูแล้วไงวิดีโอที่แล้วอ่ะ วิดีโอที่แล้วไปดูได้เลยได้ดีวิดีโอเฮ้ยวิดีโอเปิดตัว ไปดูเลยวิดีโอเปิดตัว วิดีโอเปิดตัว <laughs> มันจะลิ้นพันนะครับ ไปดูได้เลยผมมันมีถ้ำแต่ว่าถ้ำมันอยู่ตรงไหนแค่นั้นเอง โอ้โหโอ้ยโอ้โหมีสระให้เราลอกด้วยว่ะ เนาะมีสระเก่าให้เราลอกด้วย โคตรดีอ่ะดูมีดินด้วย สามารถขุดได้นะดิน เฮ้ยแม่งดีจริงๆว่ะขึ้นได้ปะ เฮ้ยเหมือนจะขึ้นได้ว่ะ ขึ้นไม่ได้เหรอ ขึ้นไม่ได้วะ โอ้นี่จะเป็นโรงงานเหมืองนะครับท่านผู้ชม สระนี้ลอกได้ปะ ไม่ได้วะแต่เป็นสระสี่เหลี่ยมนะ เป็นสระอย่างสวยเลยอะ โอเควิดีโอนี้จะพาซื้อของที่ร้านค้านะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เฮ้ยโอ้โห แล้วก็เดี๋ยวจะพาหาถ้ำนะครับตามหาถ้ำโอ้โหดูดิ โอ้โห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  โคตรสวย โอ้ โคตรสวยนะครับผม สวยที่สุดนะครับตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มานะครับท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวกดตัวอ่า อี ซี นะแล้วก็เดี๋ยวจะลองวาร์ปดูนะครับ ว่าเออเรา อ๋อร้านค้ามันอยู่ตรงนี้นี่หว่า ปั๊มก็อยู่ตรงนี้ เฮ้ยเรามีรถด้วยว่ะ ผมจะลองวาร์ปดูนะว่าไอจุดแถวแถวเนี้ยมันคืออะไร อ๋อนี่คือร้านค้าเหรอเป็นอย่างนี้เลยเหรอร้านค้าน่ะ อันนี้คือบันไดขึ้นมาเพื่ออะไรวะเนี่ย อันนี้ถนนนะครับ อ๋ออันนี้คือ ปั๊มน้ำมันอ๋อสามารถมาเติมน้ำมันตรงนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นโรงงานขายไม้นะครับเฮ้ยรับซื้อไม้นะครับ สองวิดีโอจะเป็นสองวิดีโอที่สำรวจนะท่านผู้ชมแล้วก็วิดีโอที่สามเดี๋ยวผมจะ ทำการ ย้ายรถขุดไปทำงานให้ดูนะครับ อันเป็นรถไม้นะครับโอ้อันนี้เป็นรถที่เขาแถมให้เนาะ โอ้โห แม่งดีจะจัดเลยว่ะ อันนี้มีสถานที่เอ้ยไปไม่ได้นะ มาร์กได้อย่างเดียวว่ะ มีบ้านด้วยนะครับ บ้านน่าจะตรงที่เราเกิดอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า นี่คือ safe house ของเรานะครับโอ้โหดูแบบ สมจริงมากๆอ่ะ ดูเด้อ แม่งสมจริงยิบหาย เนี่ยตรงนี้ผมเห็นเขาทำอยู่นะครับเขาเขาเขาถ่ายรูปลงอยู่ตรงบริเวณตรงเนี้ย เนี่ยโคตรสวยอ่ะจากเป็นพื้นที่ธรรมดานะครับกลายเป็นพื้นที่ป่าแบบ สวยๆอย่างนี้เลยครับเดี๋ยวในดูบ้านเรามีอะไรบ้างปะ ไม่มีอะไรเลยวะ ผมมีขนมกินนะครับมีขนมปงขนมปังมีเตียงนอนเป็น เตียงนอนเป็นไม้นะครับ ท่อนซุงเอามาทำอ่าเอามาทำบ้านนะครับ โคตรดีอ่ะ อ่ะถ้าเราเดินออกมาจากบ้านเรา โอ้ อ๋อเดี๋ยวผมซื้อ บี เอ็ม นะครับท่านผู้ชม เอา บี เอ็ม แล้วเบนซ์ดีวะ เอาเบนซ์ละกัน เฮ้ยใช่เบนซ์คันนี้เหรอวะไม่ใช่คันนี้นี่หว่า เบนซ์คันนี้ดิ เดี๋ยวซื้อเบนซ์นะพาสำรวจนะครับท่านผู้ชม เบนซ์เป็นแท็กซี่ซะเลย แท็กซี่มันสวยดีนะเปลี่ยนสีได้ปะ โอ้ เย็ดเค เดี๋ยวพา มันแตกต่างกันยังไงไม่ไม่แตกอ่ะ อ๋อสติกเกอร์วีสติกเกอร์แตกต่างโอ้โหแท็กซี่ แท็กซี่เบนซ์แม่งโอ้โหแพงแค่ไหนวะเนี่ย ลูกพี่ แล้วเปลี่ยนสีรถไม่ได้ด้วยดิ ไม่เอาเปลี่ยนสีรถไม่ได้ไม่เอาเอา ขาวมุกมาดิ อันไหนขาวมุกวะ โอ้ เออ เฮ้ยผมเฮ้ยอันนี้ขาวอ๋อ เอาแม็กแม็กสีอะไรดีแม็กสีดำเนาะ เออขอบแดงเอ้ยขอบเหลืองนี่แม่งยังสวยเลยว่ะ ข้างในเป็นสีแดง นี่โคตรสวยอันนี้ขอบเหลือง ยังสวยอ่ะท่านผู้ชม ภายในนะครับ ภายในเป็นสีขาวโอ้โหมันจ้ามากเลยว่ะ เฮ้ยกระจกดำ ดำแค่ข้างหลังเหรอ เออหลังคาดำนี่ยังชอบเลยหลังคาดำ เออหลังคาดำ มันสวยนะหลังคาดำอ่ะ อันนี้มีเส้นด้วยนะครับ อ๋อเปลี่ยนดิสเบรกได้ด้วยนะ โอ้โหเอาเรื่องวะเฮ้ยเปลี่ยนขอบลายยางก็ได้ว่ะ เฮ้ยเปลี่ยนยางก็ได้ท่านผู้ชม เฮ้ยเปลี่ยนแม็กก็ยังได้อ่ะโอ้โห เออแม็กแม็กนี่สวยไป เดี๋ยวพาเบนซ์ไปลุยนะครับท่านผู้ชม โอ้โหเราอยู่ตรงไหนวะเราจะโผล่ที่ร้านค้าใช่ไหม เราโผล่ตรงไหนวะอ๋อนี่ไงโผล่ที่ร้านค้าเดี๋ยวสถานที่แรกเราจะไปตรงนี้ดูนะครับท่านผู้ชมไป ไปทางไหนวะเนี่ย เฮ้ยค้างค้างค้างโอ้โหดูภายในไม่ยังหรู หรูจัดจัดอ่ะเอาหกสิบไป หรูไหมท่านผู้ชมแม่งยังหรูอ่ะ โอ้หรูชิบหายเลยว่ะ ไปเดี๋ยวเรารถเบนซ์ไปจอดที่บ้านเราด้วยนะครับ เฮ้ยทำไมมันน่วงอะไรขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ากระตุกดิ อ๋อออกขวาแล้วก็ตรงไปเลย ดูไฟว่ะ เปิด daytime running light ด้วยนะครับผม ดูข้างหลังดิเบาะหลังแบบ นั่งโคตรสบายเอ้ยชนอุ้ย โทษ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  ไม่ชนนะไม่ชนนะเอ้ยเลี้ยวเลี้ยวนี่เลี้ยวนี่เลี้ยวนี่ โอ้แล้วดูทางเลี้ยวเขาดิ ดูช่องแอร์เขาดิท่านผู้ชม โอ้ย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 ผมไม่ใช่ขาลุยนะพี่โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เป็นไงเบนซ์ขาลุยอ่ะโอ้โหตามจริงต้องเอาฟอร์ดนะเนี่ยเนาะ เอาฟอร์ดมาดีไหม รถเบนซ์มันไม่ใช่รถขาลุยอ่ะ เอ้ยเฮ้ยมีงานลอกตรงนี้ด้วย อ๋อ อ๋ออ๋อผมอ๋ออะไรนะครับผมอ๋ออะไรครับเนี่ย ผมมีงานแต่ง slope ตรงนี้ด้วยว่ะท่านผู้ชม อ๋อติดถนนเลยนี่ว่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไงที่เรา mark เมื่อกี้ไง โอ้ถ้าเป็นจุดอ่าถ้าเป็นจุดตัวไอมันจะเป็นภารกิจใช่หรือเปล่า อันนี้เดานะ โอ้โหเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน โอ้โห ถ้าถ้าเป็นจุดตัวไอมันจะเป็นภารกิจนะครับอันนี้อันนี้เดานะลองลองลองไปดูข้างบนนี้ถ้าถ้าใช่ก็แสดงว่า ถ้าเป็นภารกิจก็แสดงว่าใช่นะครับ แล้วไม่มีเกียร์ต่ำด้วยนะมีเกียร์เร็วทั้งนั้นนะ ไอ้แล้วแล้วถ้าเป็นภารกิจเราจะเอารถขึ้นมายังไงวะ เป็นภารกิจปะ ยังไม่เห็นนะครับตอนนี้ผม อ๋อภารกิจจริงๆด้วยท่านผู้ชมนี่ไง อ๋อภารกิจสร้างบ้านโอ้โห สุดยอดไปเลย โอ้โหไม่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 โอเคเลยว่ะใช้เอ่อ เอางี้เดี๋ยวผมวิ่งยาวเส้นขาวแล้วกันนะครับถ้าเป็นในเนี้ยโอ้โหแสดงว่าเป็นภารกิจเป็นงานนะครับโอ้โหแต่ว่าเยอะจัดเลยนะเนี่ยดูดิ เยอะมากๆเลยนะ โอ้เยอะจัดๆเลยว่ะ ไปเดี๋ยวลองวิ่งตรงเส้นขาวนะครับวิ่งยาวๆเลยท่านผู้ชมไม่ต้องพักเลย อันนี้วิดีโอนี้พาสำรวจแหละ ก็เราวิ่งยาวๆไปเลยเราไม่ต้องพัก แล้วเราจะเอารถขึ้นไปยังไงวะโอ้ดีเลยนะถ้าเป็นภารกิจแบบเนี้ย มีภารกิจมีงงมีงานให้ทำด้วยนะครับ เร็วกันไปแล้วเร็วกันไปแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปดูอันต่อไปดูดิ มีเอ้ยมีข้างบนนี้ด้วยนะครับมีอันใกล้ๆไหมมีตรงนี้นะครับท่านผู้ชม แต่ไกลไกลทางอยู่นะไกลถนนอยู่นะแต่ไม่เป็นไรเราออกซ้าย ไปท่านผู้ชม เอาเหมือนแสงมันอยู่ใกล้ๆเลยนี่หว่า เออมันอยู่ใกล้ๆเลยนี่หว่าเนี่ย มีถ้ำปะมีถ้ำปะนี่ไงมันอยู่ใกล้ๆเนี่ย ลงเดินไปดูนะครับ อ๋อก็เป็นเหมืองนี่ไงเป็นเหมือง อ๋อเหมืองเหมืองเหมืองตรงนี้เป็นเหมืองโอเครู้ละ อ่าจุดต่อไปเดี๋ยวไปดูตรงนี้ดูดิ ไม่รู้จะไปได้เปล่ามันเป็นเส้นป่านะครับไม่รู้เป็นทางอะไรนะครับท่านผู้ชม เป็นไงเบนซ์ผมอะ ขาวมุกนะครับฮ่าเนี่ยรถผมสีนี้แหละท่านผู้ชม รถผมที่ไปจองสีนี้แหละ นะครับผม แต่ไม่ใช่เบนซ์นะ <laughs> โอ้ไปจองเบนซ์เลยกันรวยจัดๆเลยนะ ผมไม่ได้รวยขนาดนั้นนะครับ เออ มันจะมีเส้นป่าอยู่ตรงไหนวะ อันนี้ชนได้ปะป้ายเฮ้ยชนได้ด้วยวะ เฮ้ย ไปยังไงวะเนี่ย ไปยังไงวะท่านผู้ชม มันไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ยงานนี้มีภารกิจปะเนี่ย ไม่มีนะครับโอ้โห คือมันไม่สามารถที่จะวาร์ปไปได้นะท่านผู้ชมไอ้ที่เป็นภารกิจอะเราต้องเดินทางด้วยเท้าไม่งั้นก็รถหาทางไปให้ได้อะ โอ้โหแม่งภารกิจอย่างเยอะเลยเดี๋ยวเราพาวิ่งไปดูภารกิจแถวๆนี้กันไป เราต้องเดินทางหาเอาง่ายเอาง่ายๆคือหาทางไปให้ได้อะเอาง่าย หาเขี่ยหาทำทางไปให้ได้อะเอาง่ายๆเลย โอ้เขาทำโคตรดีเลยว่ะ โคตรดีครับโคตรดีเลย ผมบอกได้เลยว่าเป็นแมปที่คุ้มราคามากๆครับ คุ้มราคาที่ซื้อเกมมามากๆเลยครับ ใครอยากเล่นก็ไปหาโหลดเอานะผมไม่ได้แจกนะท่านผู้ชมมันไม่ใช่แมปผมนะ แต่ว่าผมตั้งหน้าตั้งตารอนะครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โห ผมติดตามไม่ไม่ ผมติดตามพี่แกมานานมากๆอ่ะแล้วแม่งได้เล่นแมป แมปเขาอ่ะโอ้โหสุดยอดมากเลยอ่ะ ไปไปไป เออดิฟโอ้โห ดิฟจนต้นไม้เลยว่ะ เนี่ยฟาร์มยี่สิบสองครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ย อันนี้ใช่ที่เรา mark ปะ ใช่ใช่เดี๋ยวลองเดินไปดูดิมันคืออะไรอ่ะทำไมมีภารกิจตรงนี้ด้วยอ่ะ มันให้มาทำอะไรอ่ะ อย่าบอกว่าให้เอารถแยกมาทุบอ่ะ ตรงนี้ขึ้นได้ นี่ ให้มาทำอะไรวะ ไม่เห็นมีหมูเลย อ๋อเดี๋ยวเราวิ่งย้อนกลับมาตรงนี้นะครับ วิ่งย้อนกลับนะท่านผู้ชมออกขวาแล้วก็วิ่งย้อนกลับมานะ ไป สำรวจล้วนๆครับท่านผู้ชมสำรวจล้วนๆ สำรวจอย่างเดียวเลย โอ้โหมันเลี้ยวเร็วเกิน แม่ถ้าหลังคามันโค้งมาเนี่ยมันจะสวยมากเลย นี่หลังคาไม่โค้งครับ ไหนอะตรงไหนล่ะ ไหนล่ะใส่ล่ะใส่ล่ะ เฮ้ย นี่ไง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  อุ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้บางบางโอ้โห บางอันมันมันก็ไม่ใช่ภารกิจครับมันเป็นกิจกรรมครับ โอ้ยสุดยอดเอาสักหน่อยไว้ไป ก่อนที่จะเป็นคลิป ไปดิ โอ้สามารถกดตัวซีเปลี่ยนมุมมองได้ โอ้ โอ้โห ยาฮู ยาฮู โอ้โห ยาฮูเฮ้ยทำเลยทำทำทำ ทำอยู่ตรงนี้ทำอยู่ตรงนี้ เฮ้ยยาฮู โอ้โห ยาฮู ใช่ทำหรือเปล่าวะไม่ไม่น่าใช่มั้ง เออแล้ว แล้วผมจะกลับยังไงอะ แล้วผมจะกลับยังไงครับเนี่ยยูฮู แม่งโคตรดีอะ ฟีลลิ่งแบบดีมากๆเลยอะโอ้โหแล้วชีวิตจริงใครจะกล้าไปโหนแบบนี้วะเนี่ย เมื่อยแขนตายเลยเนาะ แต่ชีวิตชีวิตจริงน่าจะลงเร็วกว่านี้ครับ ถ้าสลิงขาดทำไงวะเนี่ยโอ้โหตรงนี้มีแอ่งน้ำด้วย เฮ้ยเออถนนตรงนี้ที่เราผ่านมานี่หว่า รอยรถยังเหลืออยู่เลยนะ โอ้โห แม่งดีจัดจัดละ ยูหู โอ้โหดูแอ่งน้ำดิท่านผู้ชมเราจะไปลงทางไหนวะเนี่ย แววเฮ้ย โอ้โหดูแอ่งน้ำลำธารตรงนี้ดิ คุณผู้ชมดูดิท่านผู้ชม โอเคครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็ปิดไปเพียงเท่านี้ครับโอ้โหเรามาลง เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะนะ เฮ้ยแต่ดึง เรามาลง แม่งโคตรสวยอ่ะ โอเคครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วเดี๋ยววิดีโอหน้าพาเอารถขุดออกงานแล้วกันนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราเล่นแบบนี้ยาวๆเลยนะครับผม มาแล้วสำรวจสองวิดีโอพอ